สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เอ๋จะมาแนะนำนะคะในการดื่มนะคะ กาแฟ Cafe'7 นะคะ ที่ช่วยในการให้เราเนี่ยค่ะดูแลรูปร่างนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเพื่อนๆกาแฟตัวนี้ค่ะ ถ้าดื่มเป็นกาแฟร้อนในช่วงที่ท้องว่างๆเนี่ยค่ะจะดีมากเลย เพราะว่ากาแฟตัวนี้ค่ะ มันจะมีส่วนช่วยให้เราเนี่ยค่ะลดความอยากอาหารนะคะ แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยค่ะเผาผลาญไขมันเดิมเนี่ยได้ยิ่งยวดเลยเนาะปราศจากไขมันทรานส์แล้วก็มีคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกด้วย นี่เองอะค่ะจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยค่ะ control ความหิวได้นะคะ แล้วก็ควบคุมหุ่นของเราได้ล็อกหุ่นของเราได้ และในทางเดียวกันเนี่ยค่ะคอลลาเจนจะทำให้เราเนี่ยค่ะมีผิวพรรณที่สวยงาม แล้วก็เรียบเนียนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ค่ะ ถ้าดื่มเพื่อนๆดื่มไปแล้วเนี่ยค่ะ ควรจะดื่มน้ำตามจิบน้ำตามบ่อยๆนะคะ ดังนั้นนะคะ เอต้องขอบอกก่อนนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เทคนิคในการดื่มให้เราเนี่ยค่ะ ดูแลหุ่นแล้วก็ล็อกรูปร่างของตัวเองเนี่ยให้สวยงามอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยควรจะดื่มเนี่ยก่อนมื้ออาหารเนี่ยประมาณ 30 นาทีในช่วงที่ท้องว่างนะคะ แล้วก็จิบน้ำตามบ่อยๆนะคะ อันนี้เทคนิคง่ายมากสามารถทำได้ที่บ้านเลยนะคะ หลังจากที่คุณเนี่ยได้รับกาแฟ Cafe'7 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วยังไงก็ตามขอให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะ สนุกแล้วก็มีความสุขในการที่จะดูแลรูปร่างในครั้งนี้กับกาแฟ Cafe'7 ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ